ไอ้ชั่ว ฉันรักและทุ่มเทกับแกทุกอย่างอะ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ไอ้แก
ฉันคิดถึงไอ้แป๊กมันนะพ่อ ฉันรอมันเมื่อไหร่มันจะกลับมา ตั้งแต่มันไปอ่ะนี่สองปีแล้วนะพ่อมันไม่กลับมาเลย
แกไม่ต้องมากอดฉัน ฉันไม่ใช่พ่อของแก
ทำไมพ่อพูดแบบนี้อะ แล้ว นี่แม่อยู่ไหนอะจ๊ะพ่อ
อยู่กรุงเทพก็ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
จ้ะ
กรุงเทพมันน่ากลัวนะพ่อเนาะ
อืมก็นั่นน่ะสิ
แต่มันเงินดีก็สู้ๆหน่อยนะลูกนะ
เออ
เอ้ย เออ
พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะจ๊ะ ฉันสัญญาจ้ะว่าจะตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ใช้ทุกเดือนเลย พ่อกับแม่จะได้เอาเงินไปใช้หนี้ที่พ่อกับแม่ได้เอาที่นาที่สวนไปจำนองเพื่อส่งให้ฉันเรียนจบอะจ๊ะ
ดีแล้วล่ะลูก พ่อกับแม่ก็มีแป๊กเท่านั้นแหละ ที่เป็นความหวังนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
แป๊ก หนูอยู่กรุงเทพอ่ะหนูตั้งใจทำงานนะลูกนะ บ้านเราจะได้หมดหนี้หมดสินกันสักทีลูก แม่ขอให้หนูอ่ะได้งานดีๆเงินดีๆนะลูกนะ
จ้ะแม่ งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันสัญญาว่าจะส่งเงินมาให้พ่อใช้ทุกเดือนแล้วก็ จะติดต่อกลับมาตลอดเลยนะจ๊ะ
ไปดีมาดีนะลูกนะ
จ้ะ
ไปลูกพระคุ้มครองลูก
ไปแล้วนะจ๊ะแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปลูกไป
ไปแล้วจ้ะ
มันไปเราก็ใจหายนะแม่นะ
ดีแล้วพ่อลูกมันไปทำงานเนี่ย เราจะได้ มาถ่ายที่นาเราสักที
อืม อืม
ไปพ่อเข้าบ้าน ไปเอาของออกนากันดีกว่าไป
แม่ปะเออ
เออ
ค่อยเดินล่ะไม่สบายอยู่
โอ้ย สายๆก็ร้อนแดดมาแล้วโอ้ย
เออ
แป๊กนายแป๊ก เมื่อไหร่เองจะกลับมาลูก เองรู้หรือเปล่าพ่อกับแม่เป็นห่วง
นี่แม่ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะฮะ ไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาจะแย่นะ
ฉันคิดถึงไอ้แป๊กมันนะพ่อ ฉันรอมันเมื่อไหร่มันจะกลับมา ตั้งแต่มันไปอ่ะนี่สองปีแล้วนะพ่อมันไม่กลับมาเลย ฉันเป็นห่วงลูกอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ได้แต่รออย่างนี้แหละแม่ พอเราไม่รู้เลยว่าลูกไปอยู่ที่ไหน เนี่ย พ่อก็เป็นห่วงลูกไม่น้อยไปกว่าแม่เลยนะ เฮ้ย
โธ่ แบกลูกแม่ ทำไมเอ็งไม่กลับมาสักที เอ็งรู้หรือเปล่า พ่อกับแม่ เป็นห่วงและคิดถึงเอ็งมากแค่ไหน ทำไมเอ็งไม่คิดถึงหัวอกพ่อกับแม่บ้างเลยล่ะลูก
เฮ้ยแม่แม่เป็นอะไรแม่เป็นโอ้ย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 เห็นไหมเป็นลมเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเอาเอาเอา เอาเอาเอาไหวไหมไหวไหมค่อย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 ๆเอาเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน ไปไปพักก่อนแม่ไปเอา เอาเอาค่อยค่อยค่อยๆ โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วเอา โอ้ย โอ้ยตายละ เฮ้ยยิ่งไม่สบายอยู่ เฮ้ยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
วันนี้ป๊ามีความสุขมากเลยอะค่ะเกม
เกมก็มีความสุขมากเหมือนกันจ้ะแป๊ก
เกม วันนี้กินข้าวเสร็จเกมพาปักไปเที่ยวด้วยนะ
ได้สิแป๊กถ้าวันนี้แป๊กอยากไปไหนอะเดี๋ยวเกมพาไปหมดทุกที่เลยนะ
จริงเหรอเกม
จริงสิ
น่ารักที่สุดเลย น่ารักมากเลย
ได้เลย แป๊ก เดี๋ยวเกมขอตัวไปคุยธุระแป๊บนึงนะ
จ้ะ
ฮัลโหลโม
เกมคะ เมื่อไหร่จะมาหาโมอะคะ
เอ่อคือตอนเนี้ยเกมกำลังมาประชุมอยู่อะโม เอาไว้เดี๋ยวเกมประชุมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเกมโทรหาโมนะ
จริงนะ
จริงสิ เกมเนี่ยคิดถึงโมที่สุดเลยนะ แป๊ก
ไอ้ชั่ว ฉันรักและทุ่มเทกับแกทุกอย่างอะ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ไอ้แก
แป๊ก แป๊ก
ไอ้คนเฮงซวย ฉันอุตส่าห์รักและทุ่มเทกับแก แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ แกทำแบบนี้กับฉันได้ไง ฉันไม่น่าเสียเวลากับแกเลย ไอ้ชั่ว
เออไปเลยแกไม่แค่ผู้หญิงใจแตกคนหนึ่งเหรอวะ เฮ้ย
ทำไมบ้านมันเงียบๆจังเลยอะ พ่อกับแม่ไปไหนนะ หรือว่าเข้าไปในสวน พ่อจ๋า แม่จ๋า พ่อจ๋า แม่จ๋า อยู่ไหมจ๊ะ ฉันกลับมาแล้วนะจ๊ะ พ่อ พ่อจ๋า ฉันกลับมาแล้วนะจ๊ะ ฉันคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยนะจ๊ะพ่อ
แกไม่ต้องมากอดฉัน ฉันไม่ใช่พ่อของแก
ทำไมพ่อพูดแบบนี้อ่ะ แล้ว นี่แม่อยู่ไหนอ่ะจ๊ะพ่อ แม่อยู่บนบ้านใช่ไหมจ๊ะ งั้นฉันขอขึ้นไปหาแม่นะจ๊ะ พ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว ทำไมพ่อไม่ให้ฉันขึ้นไปหาแม่บนบ้านอ่ะ
แกกลับมาทำไมไป ฮะ รู้ไหมว่ามันสายไปแล้ว แม่แกตายไปแล้ว
พ่อพูดอะไรอ่ะไม่จริงอ่ะ ไม่จริงใช่ไหมพ่อ พ่อ
แม่แกตายไปแล้ว มันเป็นเรื่องจริง
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะพ่อ แม่ยังไม่ตาย ไม่จริงใช่ไหมพ่อ
แม่แกตายไปแล้ว มันเป็นเรื่องจริง
ไม่จริงอ่ะฉันฉันจะเข้าไปหาแม่บนบ้าน
ไป ไหนแกบอกว่าแกไปทำงาน จะส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ ไหนแกบอกว่า แกจะติดต่อกลับมา จะกลับมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆแกหายไปไหนมาแป๊ก เจ็ดปีที่แกไม่ติดต่อกลับมาเนี่ย แกรู้ไหม ว่าแม่เป็นห่วงแก คิดถึงแกมากแค่ไหน แม่เป็นห่วงแก จนล้มป่วย ชะเง้อมองหาแก ว่าเมื่อไหร่แกจะกลับมา จนแม่แก ต้องตรอมใจตายเมื่อปีที่แล้ว
ไม่จริง แม่ยังไม่ตายใช่ไหม แม่ ไม่จริงใช่ไหมอะพ่อ แม่ ไปหาแม่
แกจะเรียกแม่ หาสอนขึ้นมาในตอนนี้แป๊ก ฮะ แกทำให้แม่แกตาย แกไม่ใช่ลูกของฉัน แกรู้ไหม ตั้งแต่แม่แกตายไปนะ ฉันบอกตัวเองตลอดว่าแกไม่ใช่ลูกของฉัน แกกลับไปเลยนะ แกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ลูกทรพี บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับแก
ฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไป
พ่อ พ่อ ขอโทษ พ่อ แม่จ๋า ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าฉันไม่น่าทิ้งแม่ไปเลยอะ แม่
เมื่อไหร่มันจะกลับมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ก็เหมือนเดิมทำไว้แล้วก็ไอ้มองมองนะมันเมินหน้ามองมองแล้วก็ แบบจะร้องไห้โอ้แม่แม่
แกไม่ต้องมากอดฉัน ฉันไม่ใช่พ่อของแก
พ่อพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วแม่อยู่ไหนอ่ะพ่อ เกม เดี๋ยววันนี้เรากินอาหารกันเสร็จ ขอใหม่
เกมหันใหม่เกมหันใหม่ดิ
บรรลัยแต่บรรลัยข้างนี้
เอาเหรอ
ใช่
ทำทำทำ
เดี๋ยวจกโทรศัพท์